มันน่าน้อยใจ นิวเคลียร์แอบบ่นนอยเบาๆ น้องไทก้าติดพ่อหนักถูกมองเป็นยักษ์ใจร้าย เรียกว่าทำเอาคุณแม่ลูกหนึ่งสายแซบอย่างนิวเคลียร์หรรษาออกอาการน้อยใจเบาๆค่ะ หลังเจอปัญหาน้องไทก้าลูกชายสุดที่รักติดพ่อหนัก เหตุแม่ไม่ตามใจ จนถูกมองเป็นยักษ์ใจร้ายไปแล้ว งานนี้เจ้าตัวออกมาโพสต์ระบายความในใจผ่าน Facebook ส่วนตัวนะคะว่า ใครมีปัญหาลูกติดพ่อไม่เอาแม่บ้าง เหตุเพราะอยู่กับเรา เราไม่ตามใจ ไม่ยอม เวลาดื้อ กินข้าวก็ต้องกิน ถึงเวลานอนก็ต้องนอน กฎเป็นกฎ ออกไปทำงานงกๆอีก อยู่ด้วยน้อยกว่าพ่อเขา เพราะพ่อเขาทำงานที่บ้านไม่ต้องออกไปถ่ายละครแบบเรา พอเราไม่อยู่ก็ตามใจดั่งลูกเทพเลย ลูกเลยมองเราเป็นยักษ์ใจร้าย อยากจะอยู่แต่กับพ่อ มันน่าน้อยใจ เหมือนกันบางทีมันปกติใช่ไหมคะ แต่เมื่อก่อนคือติดแม่มากไม่เอาพ่อเลย เดี๋ยวนี้เปลี่ยนไป งานนี้ทำเอาเหล่าคุณแม่และแฟนคลับแห่เข้ามาคอมเมนต์ระบายความในใจ หลังเจอสถานการณ์เดียวกันพร้อมส่งกำลังใจให้สาวนิวเคลียร์อย่างล้นหลามเลยทีเดียวละค่ะ